อั้นไม่ไหวคลอดฉุกเฉินคาบ้าน คอหวยแห่ส่องเลขเด็ด จัดเต็มงวดนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม เอ ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ แม่วัย สิบเก้า นะคะ เจ็บท้องคลอดนะคะ แต่ยังไม่ได้ไปโรงพยาบาลนะคะ คลอดที่บ้านเลยนะคะ ชาวบ้านรู้ข่าวแห่ส่องเลขบ้านนะคะ เชื่อว่าเด็กน้อยมาให้โชคนะคะ เหตุการณ์ที่น่ายินดีนี้เกิดขึ้นเมื่อวันนี้นี่เองนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เวลา แปดนาฬิกานะคะ หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคะ ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือนะคะ ว่ามีหญิงคลอดลูกภายในบ้านนะคะ เจ้าหน้าที่จึงรีบไปตรวจสอบที่บ้านหลังดังกล่าวนะคะ พบนางสาวณัฐพัฒน์นะคะ อายุ สิบเก้า ปีนะคะ นอนร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดนะคะ เบ่งคลอดลูกนะคะ ซึ่งศีรษะเด็กเริ่มโผล่ออกมาแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่จึงช่วยกันทำคลอด ก็ทำคลอดออกมาได้สำเร็จนะคะ เป็นเด็กทารกเพศหญิงนะคะ ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะประสานทีมแพทย์โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ กรมแพทย์ทหารเรือให้มารับตัวไปรักษานะคะ หลังชาวบ้านทราบข่าวนะคะว่ามีคนคลอดลูกในบ้านนะคะ มีเจ้าหน้าที่มาช่วยทำคลอดถึงบ้านเลยนะคะ ต่างเชื่อกันว่าเด็กน้อยจะมาให้โชคนะคะ แห่ซองเลขบ้านเลยนะคะ ซึ่งเลขบ้านนี่ก็นี่เลยนะคะ ถังรับจดหมายแดงๆนี่ค่ะ ติดไว้ชัดเจนเลยนะคะ สองสองสองทับสองหนึ่ง นะคะ เพราะทุกคนเชื่อว่าเด็กเกิดใหม่จะให้โชคนะคะ ส่องเลขบ้านแล้วก็จดอายุแม่เด็กนะคะ คือ สิบเก้า ปีนะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ กู้ภัยมาช่วยทำคลอดนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนนะคะ ขอให้เด็กน้อยคนนี้นำโชคมาให้กับทุกท่านนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ